สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนี้อีกแล้วนะฮะตอนนี้มีเอฟเฟกต์ต่างๆมากมายนะฮะก็เข้าสู่วิดีโอการเรียนรู้ภาษาอังกฤษการออกเสียงภาษาอังกฤษที่คนไทยมักจะออกเสียงผิดกัน นะฮะวันนี้เรามี 4 คำด้วยกันนะฮะแล้ววันนี้เรามี special guest นะฮะ special guest มาจากเป็นติวเตอร์เหมือนกันนี่ก็เป็นติวเตอร์แต่เขาก็เป็นติวเตอร์เขาเป็นติวเตอร์วิชาเคมี
บอกอุปสรรคด้วยทำไมเราต้องอัดวิดีโอ
และเขาก็ออกเสียงผิดมีปัญหาในการออกเสียงเขาบอกว่าเฮ้ยคุณครูตั๊กม้อออกเสียงยังไงอะออกเสียงให้ฟังมั่งสิโอเควันนี้เราไปเจอ special guest ของเราก่อนนะตรงนู้นตรงโน้น
อ่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ฟลุกครับ
ฟลุกนะครับชื่อฟลุกเฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
แฟนฉันแฟนฉัน
โอ๊ย รู้สึกเขินนะ special guest หล่อนะครับวันนี้เรา special guest เขาออกเสียงผิดอยู่สองคำคำว่าอะไรโชว์หน่อยฮะ
ครับ
ตอนแรกคุณออกเสียงว่าอะไร
Temperature
temperature นะครับแล้วอัน
อันต่อมา
ที่สอง
history
history ตามจริงแล้วมันเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆมากเลย แต่ว่าเราอย่ามองข้ามนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแบบ advanced แบบ international standard, we have to care about pronunciation because pronunciation is the key that will tell you that you are a good English speaker or not นะฮะ อันนี้ออกเสียงจริงแล้วออกเสียงว่า temperature ออกเสียงตามเถอะ
Tem อ่า
<laughs> temperature
temperature
อ่ะฮะ เราจะควบตรงนี้นะฮะ ไม่ใช่ temperature นะฮะ เราจะออกอยู่ 3 พยางค์นะฮะ three syllables temperature ออก
temperature
ตบมือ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 เก่งเก่งแล้วคำที่สองครับคำที่สองตอนแรกคุณพี่ฟลุกออกเสียงว่า history ใช่ป่ะ มันก็ไม่โอเค มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก เพราะว่าฝรั่งฟังรู้เรื่อง แต่ตามจริงแล้วมันต้องออกว่า history ออกสิฮะ
history
history นะฮะ มันเป็นสองพยางค์
history
history โอเค เก่งมากเลยตบมือตัวเองไงครับ แล้วตรงนี้ตรงนี้คนเดิมคุณครูฟิสิกส์ของเรานะฮะก็ออกเสียงผิดตลอดเวลานั่นแหละเอาคำแรกตอนแรกคุณเอกออกเสียงว่าอะไร
Island.
Eastland เต็มปากเต็มคำเลยมันไม่ใช่ถึงแม้จะเขียนว่า East แต่ว่าเราอ่านว่า island ตัว S ไม่ออกเสียงนะตัว S is silent เพราะฉะนั้นแล้วออกเสียงตาม island
Island.
แล้วไม่ต้องนี้ไม่ใช่ land นะลูกเป็น land
Island.
โอเคเพราะตัวแรกแต่ตัวที่สองจะเป็นเสียง schwa หรือเสียงครึ่งเสียงนะฮะออกว่า island อ่ะและคำนี้แปลว่าสะดวกสบายคำว่าอะไรเอ่ยตอนแรกออกว่า
Comfortable.
comfortable <laughs> ฟังดูแล้วมันก็ขำกรุ้มกริบกรุ้มกริบตามจริงมันไม่ได้ออกอย่างนี้นะครับมันออกเสียงว่า
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
comfortable
Comfortable.
ดูฟันครูเอดีนะจ๊ะ ฟันครูเอออกมาเยอะผิดปกติ เพราะว่าหนังปากข้างล่างเยอะ
อันนี้ภาษาอังกฤษสำเนียงหล่มใช่ไหมครับ
อ่ะออกเสียงมาออกเสียงมา comfortable
Comfortable.
comfortable
ผม
comfortable
Comfortable.
โอเคเก่งมากเอามาตัวเองหน่อย แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ special guest ของเรานะคุณพี่ฟลุกที่น่ารักมาจากกรุงเทพแล้วคนนี้นะครับมาจาก
ขอบคุณครับ
น้ำหนาว แล้วคนนี้มาจากกรุงเทพเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณมาเจอกันใหม่นะฮะ goodbye.